เจมส์จิและโฟมฉลองวิวาห์สุดน่ารักท่ามกลางธรรมชาติบรรยากาศสุดโรแมนติกพระเอกหนุ่มชื่อดังเจมส์จิรายุและแฟนสาวนอกวงการโฟมเบญจมาศจัดงานฉลองสมรสสุดน่ารักและแสนอบอุ่นณอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีซึ่งเป็นสถานที่เดียวกับที่เจมส์เคยทำเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวแต่งงานหลังจากทั้งคู่ได้เข้าพิธีแต่งงานแบบเรียบง่ายไปตามประเพณีเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2567 ล่าสุด 11 มกราคม 2568 ได้จัดงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสในบรรยากาศธรรมชาติกลางสนามหญ้าโดยมีการตกแต่งสถานที่ด้วยธีมสดใสมีม้าหมุนและฝูงแกะรายล้อมด้วยทิวเขาสร้างความประทับใจให้กับแขกที่มาร่วมงาน
โอ้ยน่ารัก
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ